สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเฮงเฮงกับช่อง h-cher อีกแล้วนะคะทุกคนเย้ วันนี้นะคะเราก็แบบว่ามีความ รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่กับ T-pop เยอะไปหรือเปล่านะเราก็ต้องมีสักหน่อยที่เป็น K-pop มานะคะจริงๆเรานั้นเคยเป็นอากาเซ่มาก่อนอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่จะแบบโดนตกแล้วก็กลายเป็นเส้นไปแล้วนะคะแต่เรานั้นก็ยัง รักในเมนของเราอยู่ดีก็คือ youngjae นั่นเองนะคะตอนนี้ก็มีผลงานเพลงเดี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็น second mini album นะคะที่ชื่อว่า Sugar โอ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมคะว่าเป็นยังไง น่ารักมากแน่เลย โอ้ย youngjae หล่อขึ้นเยอะมาก เขาดูโตขึ้นมากเลยอ่ะดูแบบเป็นหนุ่มหล่อแบบแล้วอ่ะอุ้ยทำไมคิดอยู่ดีก็คิดถึงแจ็คสันอ่ะ อ้าวงงปะอยู่ดีคิดถึงแจ็คสันด้วยเลย เฮ้ยไม่คิดว่าจะได้เห็น youngjae แบบในลุคนี้อ่ะ เอ้ยอยู่ดีก็สดใสเฉย เฮ้ย จะมากเสียงใสมาก ทำไมหล่อขึ้นขนาดนี้วะ เฮ้ย <laughs> ได้ไง ชู อุ้ยทำไมหล่อขึ้นจังวะ โอ้นี่คือเป็น vocal แบบ main vocal เหรอเนี่ย เต้นเก่งอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ย ทำไมเขาหล่อขึ้นจังเลยอ่ะ เออถ้าบอกว่าเป็น main dance ก็คือไม่ติด เออโคตรโชว์เสน่ห์ของ youngjae เลยอ่ะ Sugar อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใส่ตาเมื่อกี้บ้าปะ ยังไง หล่อมากอะ youngjae นี่มันคือน้องหมวยเหรอเนี่ย
Just tell me what you want, what you
เฮ้ย
모든 걸 다 걸게 to you. Baby, you 네가 필요하단 걸 알잖아. 내가 이럴 거란 걸. 더는 난 못해 밀고 당기기. Hey, sugar, right? I'm so into you, girl.
อุ้ยอุ้ยฉันเสียวตกอ่ะ youngjae ยิ้มทีนึงไม่ไหวป้า เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องอ่ะ youngjae เธอ youngjae หล่อขึ้นมาก100 ล้าน% งงงงงงงคุณแม่งงไปหมดแล้วค่ะฉันเป็นมัมมี่น้อง youngjae ฉันรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันจะไปเป็นเมียหรือฉันจะไปเป็นลูกเอ้ยฉันจะไปเป็นเมียหรือฉันจะไปเป็นแม่ดิฉันงงไปหมดแล้ว เฮ้ย youngjae คือจริงอ่ะกี่เพลงนี้ประมาณ3 นาทีกว่านะฮะเกือบ4 นาที ฉัน ไม่ได้เหมือนแบบหูดับไปเลยไม่ได้ฟังอะไร นอกจากรู้สึกว่า ลูกฉันเติบโตขนาดนี้แล้วหรออย่างเงี้ย ยังไง ลูกฉันเติบโตขึ้นมาขนาดนี้แล้วหรอ <gasps> youngjae ลูกแม่ มาภูมิใจตัวหนูมาก ก็คือก่อนหน้านี้เราได้ไปอ่านนะคะใน Twitter ว่าแบบเหมือนมีแฟนคลับน้องบางคนน่ะน้อง youngjae บางคนเนี่ยก็ รู้สึกเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่ามีการแบบ disband หมายถึงว่าแยกกันไปทำงานเดี่ยวอะไรเงี้ย youngjae จะเป็นคนที่ถูกลืมหรือเปล่ากลืนหรือเปล่าสรุปก็คือมีงานไม่หยุด ค่ายใหม่รักน้องมากมีงานไม่หยุดงาน meeting งานเพลงงานโชว์ตัวเล่นละครซีรีส์คืองงมากคือทุกคนแบบอ๋อ นี่ฉันแบบกังวลไปเองสุดท้ายคือลูกฉันก็ยังแบบมาให้เห็นตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือก็เป็นโชคดีของแม่แม่ youngjae นะคะเราก็เป็นแม่ youngjae เหมือนกันอีกหนึ่งคนนะคะรู้สึกอิ่มเอมเปรมปรีฉันไม่มีอะไรจะคอมเมนต์นอกจากคำว่าลูกฉันหล่อขึ้นมากค่ะ คือแบบพอเปิดมาฉากแรกเรารู้สึกถึงความเป็นแจ็คสันหวังเลยอะรู้สึกแบบดู bad bad ใช่แต่พอแบบเพลงขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยก็ดูเป็นสไตล์น้อง youngjae นะที่แบบ ดูแบบเป็นแบบ ไม่ได้ดูแล้วแบบเป็นแบบดุมากอะ คือยองแจเขา ดูมีความแบบเหมาะกับอะไรที่มันดูละมุนนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันก็แบบเหมาะกับ youngjae มากนะคะเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปฟังหลายๆรอบหน่อยนะเพลงนี้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามอะ youngjae หล่อมาก หล่อจนต้องเกาหัวหล่อจนคุณแม่แบบห่วงแล้วนะนี่แม่ห่วงแล้วนะอย่างเงี้ยสำหรับ reaction เพลง Sugar ของ youngjae นะคะก็ยังเป็นอากาเซ่อยู่เบาๆนะคะยังแบบมีความแบบฉันก็ยังติดตามอยู่นะคะยังไงนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะถ้าใครอยากขอศิลปินคนไหนขอเพลงอะไรนะคะสามารถ request ได้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น T-pop K-pop หรือวงอื่นใดๆ J-pop อะไรได้หมดเลยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Sugar ผิดเพลง